โอเค อันนี้ตรงนี้ที่ใหม่ อันนี้ข้างโรงรถ ข้างโรงรถตรงนี้ ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นที่นั่งเล่น ปาร์ตี้ ฝั่งโน้นบ้านเพื่อนบ้านนั้นเป็นที่ที่ตัดแบ่งขายออกไป เมื่อก่อนเป็นที่ไปถึงถนนใหญ่ ก็ตัดแบ่งขาย ทีนี้เพื่อนบ้านก็นึกว่าจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีกันนะ แรกๆตอนจะซื้อที่เขาก็โอเค เขาก็พูดจาดีอยู่ แต่พอเขาซื้อบ้านจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อย กลับเปลี่ยนเป็นคนละคน เราถึงไม่ไว้ใจคนไงว่า จะเป็นชาติไหนๆนิสัยก็เหมือนเหมือนกัน มีดี มีไม่ดี มีอิจฉา มีไม่อิจฉา มีทุกรูปแบบไม่ว่าจะชาติไหนๆ อย่าว่าแต่ชาติเรา เพราะฉะนั้นก็นี่คือตัวอย่างข้างบ้านที่ซื้อที่ที่ตัดขายไปแล้ว แบ่งขายไปแล้ว แต่กลับนิสัยเป็นอีกแบบหนึ่ง เราไม่คุยกัน ไม่ชอบไม่คุยด้วย ก็เขาก็อยู่ส่วนเขา แม้แต่ทำกำแพงเดี๋ยวจะให้ดู ตรงนี้เห็บเยอะ ต้นแอปเปิลปีนี้ไม่ออกดอก แม้แต่ทำกำแพงเขาก็ยังทำกำแพงติดที่ ที่ตรงนี้ไม่ให้ ถ้ามาถึงนี่ก็จะเป็นที่เราที่เขาตรงเสาพอดีตรงนี้ ตรงนี้ที่เขา เขาไม่ให้เหลือแม้แต่ที่ตะกี้ยิบมือหนึ่งเลย เห็นไหม อันนี้ที่เขา ที่อันนี้ที่เรา ที่เราจากตรงนี้มานี่ที่เรา เขาตีหมดตามหลักกฎหมายเขาไม่ได้ เขาต้องเหลือไว้150 เมตร แต่พอดีแฟนเขาเป็นคนใจดี อันนี้ดอกไม้ ตอนแรกเขาซื้อมาตัวนี้ทำมากะจะกั้นเป็นกำแพง ทีนี้เขามาตีกำแพง เขามาทำกำแพงเอง เราก็เลยเอาดอกไม้มาโรยตรงนี้ อันนั้นเพราะเขาเป็นช่าง ของมันเยอะ โอ้ย เราไม่รู้ว่าเราก็มีดอกมะลิเนี่ย ตายแล้ว เธอเพิ่งออกดอกให้ฉันในรอบ20 ปี ไม่รู้เนี่ย ตัวเองมีดอกมะลินะเนี่ย เพราะทุกปีทุกปีกวางกินหมดเลยเห็นไหมเนี่ย กวางเขาจะมากิน กินกินกินอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าดอกอะไร โอ้ย เราก็มีมะลิด้วย แอบอยู่ตรงนี้ หอมมากเลย ตายแล้ว20 ปีเพิ่งรู้ว่าต้นมะลิ พี่น้องเอ้ย นะ นี่ต้นมะลิ ต้นสนปลูกเป็นกำแพง แต่เขาดันมาทำกำแพงกั้น เดี๋ยวเราจะมาตัดหญ้าตรงนี้ รอบๆนี้ มันก็ที่ของเราหมดไปถึงโน่น แล้วดูเสียนี่แอบมาปลูกไว้ ถ้ากวางเห็นเขาก็จะกินแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตัดตรงนี้ เราไม่รู้ว่าเรามีต้นมะลิ โอเค เราจะตัดมาจากตรงนี้ โอเค เสร็จแล้ว ตรงนี้นิดหน่อย พอตรงนี้ก็มีรถ เนี่ย เราปลูกไว้ไม่คิดว่าเขาจะขึ้นนะ ตัดเอาตรงที่เขาแตกแขนงแล้วก็มาฝังไว้ นี่ถ้ากวางเห็นก็จะกินหมด เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูหลังบ้าน หลังบ้านตรงนี้ เราไม่ สมัยก่อนปลูกผัก หลังบ้านตรงนี้ จริงๆเราน่าจะปลูกผักได้ ที่ของเราตรงนี้ ตรงนี้ ที่ของเราตรงนี้ เมื่อก่อนเราจะเก็บบลูเบอร์รี่เนี่ย ที่ตรงนี้ ตรงนี้เราตัดขาย ตรงนี้เขาเจ้าของบ้านก็ชอบธรรมชาติ ตรงนี้เมื่อก่อนปลูกผัก จริงๆก็คิดอยู่ว่าจะทำอะไรดี เนี่ย ต้นริงกูลนี่มันใหญ่มาก ให้เขาตัดบ้างเขาก็ไม่ยอมตัด นะ เราก็จะเดินเข้าไปข้างในเนี่ย ที่เราทั้งนั้นเนี่ย นะที่ขายน่ะ ข้างบ้านนะขายให้แล้วก็ นิสัยไม่ดี ไม่มีคนชอบ นี่ก็ทั้งนั้นน่ะ นี่เราก็ ถ้าจะทำอะไรมันก็ลงทุนเยอะ ใช้เงินเยอะ เศรษฐกิจอย่างนี้ เดินนี่ต้องระวังนะไอตัวนั้นนะ แมง ต้นนี้มัน อายุประมาณ 45 ปีนะ ไม่ใช่น้อยๆนั่นเนี่ย เนี่ยเสร็จแล้ว อายุ 45 ปี โอเค นี่เราตัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอให้หญ้าเขา สงบหรือตายหรือแห้ง เนี่ยเหมือนตรงนี้ที่ตัดไปแล้วรอบหนึ่ง ที่ทำคลิปลงไป ทีนี้เราก็ จะรอให้เขาแห้งแล้วเราจะกวาด โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมค่ะ